คู่ครองที่ให้โทษอยู่กันแล้วไม่เจริญรุ่งเรือง ห้ามแต่งงานกันเด็ดขาด วันนี้ผมจะมาบอกให้ฟังครับ คู่แรกก็คือ คนที่เกิดวันอาทิตย์ ห้ามแต่งงานกับคนที่เกิดวันอังคารเป็นเด็ดขาด เพราะมีเรื่องเล่าในกาลปางก่อนว่า พระอาทิตย์เกิดเป็นวานร อาศัยอยู่ในป่าแห่งหนึ่ง พระอังคารเกิดเป็นนายพราน อยู่มาวันหนึ่งวัวของนายพรานนี่หลุดหายไป นายพรานก็จึงเที่ยวตระเวนหา จนเหน็ดจนเหนื่อยก็ไม่พบ พอดีสายตาก็เหลือบไปเห็นลิงอยู่บนคาคบไม้ ด้วยอารมณ์ฉุนเฉียวโกรธเหน็ดเหนื่อย จึงพานหยิบเอาท่อนไม้และก้อนดินขว้างขึ้นไป จนไปถูกหัวลิง ลิงหัวแตกได้รับบาดเจ็บ ตำนานเรื่องนี้ก็เป็นข้อมูลบ่งบอกถึงความสัมพันธ์ระหว่าง ดาวอาทิตย์กับดาวอังคารว่าเป็นศัตรูกัน อีกเรื่องหนึ่งครับ พระอังคารเกิดเป็นสิงโต พระอาทิตย์เกิดเป็นนกกระไน อยู่มาวันหนึ่ง สิงโตกินเนื้อสัตว์ กระดูกเกิดติดตำคอได้รับความทุกข์ทรมาน จึงไปขอร้องแกมขู่บังคับให้นกกระไนเอากระดูกออกให้ นกกระไนแซงจิกเจาะคอสิงโตจนทะลุเวอะหวะ แล้วจึงเอากระดูกออกมาให้ สิงโตได้รับความเจ็บปวดเพราะบาดแผลยิ่งนัก ตำนานเรื่องนี้ก็สอนว่า คนวันอาทิตย์กับคนวันอังคารห้ามแต่งงานกัน เพราะเป็นคู่ศัตรูกัน ถ้าสมมติแต่งงานแล้วเกิดอยู่กันไปแล้ว จะเกิดการทะเลาะวิวาทฉุนเฉียวกันบ่อย เดือดร้อนเสียหายไปหมด เจออุบัติเหตุเพศภัยกันบ่อยๆ ครั้ง คู่ที่สองคนที่เกิดวันจันทร์ ห้ามแต่งงานกับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี เหตุก็เพราะว่าในกาลก่อน พระจันทร์เกิดเป็นเหยี่ยว พระพฤหัสบดีเกิดเป็นนกอีลุ้ม เหยี่ยวบินมาเห็นนกอีลุ้มก็หมายจะจับกินเป็นอาหาร จึงบินโผลงมา นกอีลุ้มเห็นจวนตัวกลัวจะหลบไม่ทัน ก็หนีเข้าไปซุกอยู่ในรอยเท้าโค ฝ่ายพญาเหยี่ยวติดตามไปโดยไม่ได้ระวัง ตัวจึงไปกระแทกเข้ากับรอยมูลดินที่ข้างรอยเท้าโคเต็มแรง ถึงกับอกแตกตาย ตำนานเรื่องนี้ก็เป็นข้อมูลบอกว่า พระจันทร์กับพระฤหัสบดีเป็นศัตรูกัน ห้ามแต่งงานกัน เพราะว่าถ้าอยู่ไปแล้ว คนวันจันทร์ก็จะย่อมข่มเหงรังแกคนวันพฤหัสบดี เหมือนพญาเหยี่ยวจ้องจะกินนกอีลุม คู่ที่3ครับ คนที่เกิดวันพุธกับคนที่เกิดวันพุธกลางคืน ห้ามแต่งงานกันโดยเด็ดขาด เพราะเรื่องมีอยู่ว่า ครั้งหนึ่งพระราหูเกิดเป็นเศรษฐี พระราหูนี่ก็คือคนวันที่เกิดวันพุธกลางคืนครับ พระพุธที่เกิดวันพุธกลางวันเกิดเป็นสุนัข อยู่มาวันหนึ่ง คนเข็นใจเกิดความขัดสนข้นแค้นถึงที่สุด จึงไปขอกู้เงินจากเศรษฐีมาใช้ คนเข็นใจนี่คือเกิดวันจันทร์ ขั้นการนานมาก็ยังหาเงินใช้หนี้ไม่ได้ เมื่อถูกทวงถามบ่อยเข้า จึงหนีไปซ่อนเร้นอาศัยอยู่ในที่ห่างไกล ภายหลังพ่อค้าเพื่อนของเศรษฐี พ่อค้านี้ก็คือคนที่เกิดวันเสาร์ พระเสาร์ ได้เดินทางไปค้าขายตามที่ต่างๆ ไปพบตัวคนเข็นใจ จึงกลับไปบอกความแก่เศรษฐีเพื่อน และพากันเดินทางไปจับตัวเข็นใจ โดยการยื้อยุดฉุดคร่าทำร้ายร่างกาย เพื่อจะนำกลับไปเป็นทาสในเรือนของตน ก็เพราะว่าหาเงินมาใช้คืนไม่ได้ บังเอิญพระพุธซึ่งเกิดเป็นสุนัขและอยู่ในที่นั้น ทนเห็นความโหดร้ายไม่ได้ จึงกระโดดเข้าขบกัดเศรษฐีอย่างดุเดือด เศรษฐีทนเจ็บไม่ได้ก็ปล่อยมือจากคนเข็นใจ คนเข็นใจก็จึงวิ่งหนีไปเอาตัวรอดไปได้ เศรษฐีโกรธแค้นมากที่เอาเงินคืนไม่ได้ แถมยังถูกสุนัขไล่กัดบาดเจ็บ พร้อมกับเพื่อนพ่อค้าผู้นำทาง ตำนานเรื่องนี้ก็เลยถึงได้บอกว่า ความสัมพันธ์ระหว่างคนที่เกิดวันพุธกลางวันกับคนที่เกิดวันพุธกลางคืนเป็นศัตรูกัน ห้ามแต่งงานกันครับ เพราะแต่งงานกันไปแล้ว คนที่เกิดวันพุธกลางวันจะขัดลาภคนที่เกิดวันพุธกลางคืน โชคลาภหายไป อยู่กันไม่ยืดยาวครับ คู่สุดท้ายคือคนที่เกิดวันศุกร์กับคนที่เกิดวันเสาร์ห้ามแต่งงานกันโดยเด็ดขาด เพราะเรื่องตำนานก็มีอยู่ว่า ในกาลปางก่อน พระเสาร์เกิดเป็นงู พระอังคารเกิดเป็นกบ พระศุกร์เกิดเป็นรุกขเทวดา วันหนึ่งงูเลื้อยไปหาอาหาร ได้พบกบเข้าก็ตามไล่ล่าจะจับกินเป็นอาหาร กบตกใจ พอจวนตัวจึงกระโดดเข้าไปในโพรงไม้ที่รุกขเทวดาสถิตอยู่ รุกขเทวดาเห็นดังนั้นก็สงสารคิดจะช่วยกบให้พ้นภัยจากงู จึงเข้าทำการขัดขวางและตวาดไล่งูด้วยเสียงอันดัง งูมีความกลัวในอำนาจของรุกขเทวดาจำต้องเลื้อยหนีไปด้วยความผิดหวัง อดอาหารไปเลยครับครั้งนี้ กบจึงได้รอดพ้นจากความตายมา เรื่องนี้ก็สอนว่า คนที่เกิดวันศุกร์กับคนที่เกิดวันเสาร์ห้ามแต่งงานกันเด็ดขาด เพราะว่าคนที่เกิดวันศุกร์จะเป็นคนที่ขัดโชคขัดลาภคนเกิดวันเสาร์ คนวันเสาร์จะทำอะไรก็แล้วแต่ คนวันศุกร์จะไม่เอาด้วย เกิดทะเลาะวิวาทเบาะแว้งกัน ไม่สามัคคีกัน อยู่กันยากครับ ชีวิตไม่ราบรื่น การใช้ชีวิตคู่มันก็จะต้องอยู่กันยืนยาว ถ้าเลือกคู่ไม่ดีก็อาจจะเกิดความขัดแย้งกันทะเลาะวิวาทกันหย่าร้างกันใช้ชีวิตร่วมกันแล้วไม่เจริญรุ่งเรืองไม่ร่ำไม่รวย โบราณท่านถึงได้แต่งตำราไว้ให้ฟังครับเชื่อไว้บ้างก็ดีครับ ขอขอบพระคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe พบกันใหม่ตอนหน้าขอขอบพระคุณและสวัสดีครับ